สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อพี่น้องมื้อนี้สิมาเลี้ยงอาหาร พังพลอยเช่นเคยนะครับซื้อ กล้วยมา นี่ก็กล้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยงเขา เอาเหลือไว้ให้ตาให้ บางเวลาบางนะครับตอนนี้ผมจะเอาส่วนนี้ไปให้ พังพลอยนะครับ <laughs> เออตาเราซักเสื้อผ้าอยู่บอกว่ามาเลยมาเลยมาเลยแล้วก็ ลองเบิ่งครับผม คนเดียวนะครับ ว่าเขาจะ ทำอะไรผมไหมนะครับ นี่อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับไว้พี่น้อง ไม่น้อง อ๋ออ๋ออ๋อ เออ เออ เสียงหน่อยเสียง อ่าไป โอ้ละ อ่า กินก่อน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  กินก่อน โอ้ โอ้บ่พอใจอีก เสียงก่อนเสียงก่อนเสียงเสียง ว้า โอ้เอา เที่ยวบ้างเที่ยวบ้างเที่ยวบ้าง อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน พอพอก่อนพอก่อน เอาเก็บเก็บ เอา เก็บเก็บ เสียงมาเสียงมาเสียง เสียงมา เออ หมดแล้ว โบเบโบเบ หมดแล้วหมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วเก็บเลย หมดแล้วหมดแล้ว ครับ แม่นอยู่ครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงอาหารเขาเช่นเคย นะครับส่วนหนึ่งก็นู่น เอาไว้กับ เถียงนะครับให้ตาเราเอาไว้ป้อนเขานะครับ ตาเราก็บอกว่าเขามาเลยว่าซั่นเพราะว่าเคยป้อนอาหารเขาเขาน่าจะไม่ทำร้ายเรานะครับแต่ก็ระวังเจ้าของนิดนึงนะครับ มาเบิ่งอาการเขา แต่ตอนนี้ตาเราบ่ทันได้จุดไฟนะครับบ่ทันค่ำปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็พาพ่อแม่พี่น้องมา ให้อาหารพังพลอย เช่นเคยนะครับ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงเบิ่งเขาว่าเป็นจั่งใดบ้างนะครับ อ่าเก็บกินเลยก็มีหญ้านะครับนี่ก็มี สวนเราทั้งนั้นนะครับ อยู่นี่อยู่นี่เป็น สองไร่นะครับแล้วก็มีที่ทำกินอีก สี่ไร่นะครับ ต่อหนึ่งเชือกนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเขาอยู่ซื้อบ่เป็นนะครับเพราะว่าหินกันเริ่มสิหลายถ้าค่ำกว่านี้ก็คือสิหลายนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมมารับชม เขานะครับ นี่ปัดนะครับเอาไล่ไล่แมลง ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเขาบ่มีหาง นะครับ หางเขากุดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องเข้าใจ จะหาของแสบๆด้วยนะ จะกินอันไหนก่อน กินอันไหนก่อน กินหญ้านะครับ เอ้ยกิน หญ้าหญ้าถึงแล้วครับ ตัวนั้นกับหญ้าเหมือนกันแต่หญ้าคนละจำจำพวกนะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพามารับชม ความสวยงามของพังพลอย หุ่นดีครับพ่อแม่พี่น้อง หุ่นคือว่าใส่ได้เลย นะครับตอนนี้ หุ่นใหญ่ ท้องกะ เป่งสุดๆแล้วนะครับ รอรับชมกันไปเรื่อยนะครับว่าจะมีข่าวดีตอนใดนะครับ ต้องรอรับชมกันไปยาวๆตอนนี้มื้อนี้ผมก็ว่างนะครับก็ได้เอาอาหารมาเลี้ยงเขาเช่นเคยแหละครับ ก็สิพยายามมาเรื่อยๆ เที่ยวมาเลี้ยงอาหารเขานะครับ หนาแน่นตึบเลยนะครับเบิ่งผิวเขาพันเขา แต่เสียอย่างเดียวเบิ่งหางเขาล่ะครับปืดปืดบ่ถึงนะครับ ก็เหมือนกับมือคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้านี่มือซ้ายก็สิเป็นทางหลังก็สิเป็นมือขวานะครับ เฮ็ดหยังก็ แบบ บ่สะดวกเต็มร้อยนะครับ แต่ช้างเชือกนี้นี่กินอาหารนี่บ่ค่อยเลือกปานใดนะครับพ่อพี่น้องเพราะว่าถามตาเราเบิ่งแล้ว นะครับกินได้หมดนะครับ บ่แต่หญ้าแนวใดนะครับ เพราะว่า ไอ้นั่นเขาเอิ้นหญ้าหยังนะผมบ่รู้นะครับ คือน้ำมันมวยนะครับเพราะว่า กินออกคล้ายๆกับเหมือนน้ำมันมวยนะครับเพราะว่าตอน ไอ้อยู่สนามฟุตบอลบ้านผมเคยมีอยู่นะครับ กินสิออก เหมือนกับน้ำมันมวยเลยนะครับ จะเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ เบิ่งครับ เบิ่งข้างๆเขา หุ่นเต็มๆนะครับ เบิ่งหางเขานี่ครับเสียดายอย่างเดียวครับหางเขา ก็เหมือนเห็นบ่ครับเขาปัดฟัดฟัดฟัด ถ้าฝั่งนั้นหางซ้ายนี่ก็หางไอ้มือมือขวามือซ้ายนะครับ เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอาเดี๋ยวเอาหญ้าให้เขาหน่อยนะครับ กล้วยก็เหลือไว้ให้ตาเราให้ พรุ่งนี้บ้างนะครับพ่อพี่น้องกินปะปนกันไปนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะ เออเอา เก็บเก็บเออ เก็บ อันนี้จะเป็นเนเปียนะครับพ่อพี่น้อง อ่ะเนเปีย นี่ละพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มารับชม พังพลอยกันเช่นเคย นะครับ โอ้มืดมืดย้อนแสงนะครับ แต่ยุงหินเริ่มบ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันค่ำ ปานใดนะครับ ถ้าค่ำๆแล้วก็อยู่บ่ได้นะครับ กินดีนะครับ กินได้ถึง ถึงต้นนะครับ ดูดดูดใบใต้ออกนะครับแล้วก็กิน ได้ถึงต้นเลยนะครับ ถึงลำต้นถึงยอดกินได้หมดเลยนะครับ สมคิดก็อยู่ติดติดกันนี่แหละครับพายสมคิดนี่ครับ เห็นง่ายาวๆอยู่นี่นะครับพายสมคิด อยู่ติดกันเลยนะครับ ลูดอ่า ลูดใบใต้ออกนะครับ <coughs> กิน แต่ดีครับที่เขาบ่เลือกนะพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นเชือกอื่นนี่ ก็คือว่านะครับเขาจะกินแค่ยอด แต่นี่เขากินได้ทั้งลำต้น ก็ถือว่าดีไปนะครับง่ายเลย นะ เขาไล่ไล่แมลงไล่หินอะไรอย่างนะครับ เพราะว่า เริ่มหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง เก็บกินเรื่อยๆเลย ว้าว้าว้าอย่างแซ่บเลยเสียงยำ อายุ กี่ปีนะผมจำไม่ได้ยี่สิบหกหรือเท่าไหร่นี่แหละครับจำไม่ได้น่ายี่น่าจะยี่สิบหกหรือเท่าไหร่ฮะ หรือยี่สิบผมก็จำไม่ได้ต้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับ เริ่มจำอายุไม่ได้ เพราะว่าผมก็ทายหลายเชือกนะครับ เริ่มจำสับสนว่าเชือกนั้นเชือกนี้อายุเท่าไหร่ นะครับขาเขาขั้นนะครับ ถูต้นไม้มีอาศัยต้นไม้ นะครับ ว้าเสียงหยำได้แซ่บแท้ พังพลอย เบิ่งเอานะครับพ่อแม่พี่น้อง ท้องเขาก็ ให้พ่อพ่อให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งเอาแล้วกันว่า ดูดีบ่ดูดีนะครับต้องเบิ่งเอาเอง ผมก็บอกบ่ถูกนะครับ ผม บ่ได้คลุกคลีมาแต่น้อยนะครับแต่ก็ เราก็บอก หลายเหตุผลหลายๆอย่างนะครับก็เก็บความรู้ไปทีละนิดนะครับ ประสบการณ์นะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมพังพลอยนะครับ มื้อนี้ก็มาให้อาหารมาเลี้ยงเขานะครับเอากล้วยได้กล้วยมานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน ที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับช้าง ทุกๆเชือกทุกๆตัวนะครับนี่ตาเราก็มาละ เราบอกว่ามาเลยมาเลยแล้วว่านี่ครับมาให้อาหารเขา หิวหิวเนี่ย โอเคครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ หากชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับพ่อแม่พี่น้องที่สำคัญก็ อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำแน่นะครับ หากบ่อยากพลาดคลิปจากผมก็กดกระดิ่งไว้นะครับมื้อนี้ก็ขอโตไปรับ ขอโตไปกับพังพลอยนะครับ สวัสดีครับ